ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ ในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับ ก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆ ได้นะครับ ท่านไหนเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เราจะอัปเดตนะครับ ลงคลิปใหม่ๆให้นะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับ วันนี้จะโชว์เป็นในส่วนของตัวมีดเป็นหลักนะครับ มีดเป็นหลักนะครับ วันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวมีดควาญช้างนะครับ มีดควาญช้าง อันนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ หลังจากที่โพสต์ไปนะครับ เมื่อโพสต์ในส่วนของตัวมีดควาญช้าง 5.4 นิ้วนะครับ ก็มีลูกค้าสนใจนะครับ ทักเข้ามานะครับ เยอะเลยนะครับ แล้วก็มี FC นะครับ ขอให้ช่วยรีวิวให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ ในส่วนของตัวมีดควาญช้าง ขนาดพิเศษนะครับ เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับ วันนี้ก็พร้อมส่งนะครับ 5 เล่มนะครับ วันนี้มีลูกค้าสั่งจองไว้แล้วนะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ สวยงามมากนะครับเซาะล่องสลักลายนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ขอเพิ่มเติมนะครับ ก็ขอให้ช่วยนะครับ ในส่วนของตัวการรัดหวายให้ด้วยนะครับ เราก็เพิ่มเติมให้นะครับ ในส่วนของตัวรัดหวายนะครับ ตัวรัดหวายนี่ไม่มีคิดเงินเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวให้ชมความสวยงามกันก่อนนะครับ <coughs> ทั้งด้ามทั้งฝักนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ ไม้มงคลนะครับ เล็กกระทัดรัดขนาดนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับ จะเอาไปทำเป็นมีดหมอนะครับ เพราะว่าไม้มงคลนะครับ เหล็กผานรถไถเซาะล่องสลักลายคมกริบนะครับ ก็เอาไปปลุกเสกกันได้นะครับ หรือว่าให้พระอาจารย์ท่านจาร ในส่วนของตัวมีดได้นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าขอเพิ่มเติมนะครับ เป็นในส่วนของตัวถักหวายให้นะครับ สวยงามนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ 5.4 นิ้วนะครับ 5.4 นิ้วนะครับ เป็นเหล็กผานรถไถตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ นะครับตัวนี้ 5.5 นะครับ เกินมาหน่อยนึงนะครับ ในส่วนของตัว ด้ามจับนะครับ ด้ามจับก็ อยู่ที่ถึงกันนะครับ ถึงกันก็อยู่ที่ 4.7 นะครับ โดยประมาณนะครับ 4.7 โดยประมาณนะครับ หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.7 ถึง 1.8 นะครับ ขออภัยนะครับ 0.7 นะครับ อยู่ประมาณ 0.7 นะครับ สวยงามนะครับ เล็กกระทัดรัด เล่มเล็กๆก็เป็นงานฝีมือนะครับ ก็ทำยากนะครับ เล่มเล็กก็ทำยากอยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมไปเรื่อยๆนะครับ มาชมเล่มที่2นะครับ ลายไม้สวยงามนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ ชมด้านในนะครับ เสาะล่องสลักลายไม้พยุงนะครับ สันหนาอยู่ที่ 4 มิลนะครับ เหล็กผานรถไถนะครับ คมกริบนะครับ เอาพกพาไว้ป้องกันตัวได้นะครับ เน้นใช้งานแทงนะครับ งานเฉือนงานหั่นนะครับ จะดีมากนะครับ ในส่วนของตัวมีดควานช้างนะครับ พกพานี่ครับ เท่าฝ่ามือนะครับ ขออภัยนะครับ มีเสียงตุ๊กแกแทรกหน่อยหนึ่ง สวยงามครับ เล่มที่3ครับ เล่มที่3สวยงามนะครับ อนุญาตเช็ดหน่อยหนึ่งนะครับ มีชโลมน้ำมันไว้ให้นะครับ ก็จะมีคราบน้ำมันหน่อย สวยงามทุกเล่มนะครับ อันนี้ซูมให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ ซูมให้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ นะครับ เล่มที่ 3 นะครับ ซูมให้ดูกันแบบชัดๆไปเลยนะครับ ทุกรูขุมขนนะครับ ใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัวเล่มที่ 4 นะครับ เล่มที่ 4 นะครับ สวยงามนะครับ ไม้พยุงนะครับ ออกดำแดงนะครับ ไม้มงคลนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในเพจร้านมีดคมนะครับ สามารถแอดไลน์มาเพิ่มเติมได้นะครับ นะครับ สวยงามนะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ในเพจร้านมีดคมนะครับ หรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ ส่วนรายละเอียดแล้วก็ราคาต่างๆนะครับ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ทุกคลิปนะครับ เล่มนี้ราคานะครับ ชุดนี้นะครับ เล่มละ 890 บาทนะครับ พร้อมค่าจัดส่งนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ